ผมก็มาอยู่กันที่เกม Pokemon United หรือที่ทุกคนเรียกกันติดปากว่า Pokemon Unite นะครับผม วันนี้จะมาลองเล่นในโหมดปกติ ให้ทุกคนได้ดูฝีมือของผมนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง และตอนเย็นก็จะมีคลิปออกมาอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งเป็นคลิปประกาศทางเพจใหม่ของผมนะครับผม โอเค เราจะใช้เป็นตัวของทางด้าน ฮิตบันนี่นะครับผม ใช้เป็นทางด้านของกระต่ายเพลิงฮิตบันนี่เอสเบิร์นโอเค เดี๋ยวให้ดูว่าผมเล่นยังไงนะครับผม แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีอีกคลิปนึงออกมา ซึ่งเป็นคลิปที่เราจะมาโปรโมทเพจใหม่นะครับผม โอเค มา นี่เริ่มจากการฟาร์มนะครับ โอเค ก็พยายามดู minimap นะครับผม โอเค ผมไปชุดก่อนนะครับ เพราะว่าเกียร์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย คือมันเน้นการชูดและโจมตีหนักนะครับผม โอเค ยิ่งมีน้อยชูดได้เยอะนะครับผม เราก็ไม่ต้องไปสู้กับศัตรูมากนะครับผม ก็คือให้เพื่อนสู้ไปก่อน ก็เดี๋ยวเราฟาร์มเวล แต่ถ้าเจอตัวจริงๆเราก็ต้องสู้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสู้ไป คือถ้ามันเกินเวลาผมต้องขอโทษนะครับผม บางคลิปอาจจะต้องใช้เวลานะครับผม ก็อยากถ้าเรายังไม่มีเลเวล แนะนำฮิบันนี่อ่ะเราต้องให้เวล7ขึ้นไปนะผมเวล7นี่คือฮิบันนี่จะเลี้ยงตัวเองได้โอเค แล้วก็พยายามใช้ไอเทมให้ ประหยัดที่สุดนะครับผมเท่าที่จะทำได้เนาะ ก็ตีบ้างตีฟาร์มบ้างอะไรพวกนี้ครับผม ก็สลับสลับกันไป นะ คือเรา จะไม่เน้นตามไล่นะผมไม่ตามล่า โปเกมอนคนอื่นนะครับผมแต่ที่เวลเรายังไม่ เต็มที่นะ ก็พยายามให้ป่าเนี่ยป่าให้ถึงเวล 5ก่อน แล้วก็มาช่วย ทีมที่เรามีปัญหา โอเค โอเค แล้วก็พยายามแย่งคีปเลนกลางนะ แต่ตรงเนี้ยพยายามได้นะ คือเอฟเฟกต์เนี้ยได้เท่าไหร่ได้นั้นก็ชูเข้าไปนะครับ โอเค ถึงตายก็ไม่เสียดายนะ โอเค แล้วก็ดูโปเกมอนเนี่ยอันไหนสำคัญครับผมอย่างตัวด้านหน้าเนี่ยสำคัญ นอกจากจะทำให้เวลเยอะแล้ว มันจะได้โล่ด้วยนะครับผม ก็ให้เน้นเป็นทางด้านของตัวด้านหน้านะครับผม แต่ทีนี้ถ้ามันไม่มีใครตี เราค่อยจะไม่ต้องไปเอานะครับผม ก็ให้มาชูทำลายป้อมไปเรื่อยๆก่อน โอเค ต้องหาเพื่อนสักคนหนึ่งนะผมมาช่วยตีหรือช่วย support ในการตีไอ creep พวกนี้นะ โอเค เราก็ จะเวลนำคนอื่นนะครับผม โอเคเยอะ โอเค ถ้าเพื่อนอยู่ข้างล่างเยอะนะครับผม เน้นว่าถ้าเพื่อนอยู่ข้างล่างเยอะเนี่ยให้เน้นย้ายโยกไปด้านบนนะครับผม โอเค แล้วกลับมา เลนล่างเยอะนะครับผมก็ไปช่วยเลนล่างนะครับผม ส่วนระหว่างทางเนี่ยก็ให้ตีคีปเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเค คือฮิตบันนี่เนี่ยถ้าลูกบอลเพลิงผมยังใช้ได้ไม่ค่อยดีนะผม คือบางทีก็ กะจังหวะ พลาดบ้างนะครับผม เนี่ยถ้าคุณเจอทีมดีๆเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องไปช่วยเพื่อนกันนะครับผม ก็คือ มันจะมีอยู่ ผู้เล่นเนี่ยจะแบ่งออกเป็น5คนใช่ไหม ให้พยายามช่วยคนที่ จะสามารถ support เราได้ในรอบต่อไปนะครับผม หรือช่วยเพื่อนนั่นแหละ ก็พยายามอย่าให้ทุกคนเนี่ย ตายโดยที่ เสียนะครับผม อย่างของผมเนี่ย คือไม่เป็นไรนะครับผม โอเค ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วเราก็ต้องไป ที่เลนบนนะครับ โอเค โอเค มา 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 อืม แล้วเอาบอล29ลูกเนี่ยไปชูด นะครับผม ถ้ามันชูดได้เนี่ย ก็ดี มันกดอันติเลยแต่มันไม่มา โอเค ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้ว เราก็ไป ที่ด้านล่างก่อนนะครับผม ไปเคลียร์โปเกมอนให้ได้มากที่สุด โอเค ทีมเรายังได้อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวให้เขาไปชูดและเรามากันบ้านนะครับผม บางเกมบางครั้งเนี่ย ทุกคนอย่าหัวร้อนนะครับผม เพราะว่าบางที่บางเกมเราอาจจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับผม แต่ก็พยายามเล่นให้เต็มที่นะครับผม คืออย่างมากอย่าเป็นภาระของทีมอย่า AFK นะครับผม ก็คือพยายามเล่นให้เต็มที่ก่อน เล่นให้เป็นก่อน แล้วผลสรุปสุดท้ายเนี่ย มันจะแพ้หรือยังไงก็เป็นแล้วแต่เกมนะครับผม เนี่ยอย่างของผมเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะแพ้สูงนะครับผม แต่ก็พยายามเล่นต่อนะครับผม หรือพยายาม หรือมีสิทธิ์ที่จะชนะสูงนะครับผม ก็ทีมนี้เป็นทีมที่ดีนะครับผม แล้วตอนท้ายคลิปก็จะมี อะไรบอกนิดหน่อยนะครับผม ก็เล่นแมตช์เดียวนะครับ เล่นให้ดูว่าผมเล่นยังไงนะครับผม เพราะว่านี้เป็นคลิปของฮิตบันนี่ โอเค รอบนี้ ต้องขอบคุณ บานะ ฟูจิ บานะได้นะ โอเค เล่นแมตช์เดียวนะครับผม เอาล่ะ ก็ผมจะมาบอกนะผมว่า ตอนเนี้ยผมเปิด เพจ เล่นเกมเป็นเพื่อน โดยใช้ชื่อว่า ชมรมสนิทกับเกมนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูหลักฐานเลยว่าผมเนี่ยเปิดเพจจริงๆนะไม่ได้ขี้โม้ นี่ครับนี่คือเพจจริงๆของผมนะครับผมก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ที่เป็นชมรมพัฒนาเกมของเกม Blue Archive แล้วก็นี่ครับชื่อชมรมสนิทกับเกมนะครับผมเปิดเวลา 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มในวันปกติ และวันเสาร์อาทิตย์คือ 5 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับผม โดยเพจเนี้ยผมสร้างขึ้นมาเพื่อ ส่วนหลักครับผมคือหารายได้นะครับผมหาค่าขนม และส่วนที่2คือ นี่ครับ ก็อยากจะสนิทกับ คนที่เล่นเกมเดียวกันให้มากกว่านี้นะผมก็คือหาเพื่อนใหม่ๆนั่นเองเนี่ยรายละเอียดผมก็บอกไว้ว่า ชมรมเล่นเกมเป็นเพื่อนนะครับผมก็คือผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับข้อมูลเกมอะไรของพวกคุณทั้งนั้นแต่แค่อยากเล่นเกมเป็นเพื่อนนะครับผม เล่นเกมเป็นเพื่อนเท่านั้นนะครับผมโดยเกมที่ผมสามารถเล่นได้และถนัด นะครับผม ก็2เกมนี้เลยนะครับ ROV และ Pokemon United หรือ Unite นะครับผมเพจนี้คือเพจของผมจริงๆนะถ้า มีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อที่ Messenger หรือ Facebook ส่วนตัวชินโมซูมิได้นะครับผม ติดต่อ Facebook ส่วนตัวหรือทางเพจก็ได้ครับผมเพจ ไอ้กลุ่ม Messenger เนี่ยก็เพิ่งสร้างมานะครับผมชมรมสนิทกับเกม ก็เป็นเพจที่ผม รับจ้างเล่นเกมเป็นเพื่อนนะครับผมเพราะผมดูแลถ้าผม สมมุตินะอันนี้คือสมมุติ ว่าถ้าผมไปยุ่ง ID ของคนอื่นเนี่ยอย่าง Pokemon United หรือ ROV อะไรพวกเนี้ยมันก็จะเกิดปัญหาและจะโดนต่างๆนานาได้ผมก็เลยคิดว่า เนี่ยผมรับ จ้างเล่นเกมเป็นเพื่อนนะครับผม โดย 1 ย้ำ ว่า 1 คือหารายได้ 2 ก็คือหาเพื่อนใหม่ที่เล่นเกมเดียวกันนะครับผมหาเพื่อนใหม่ที่เล่น ROV กับ Pokemon United นะครับผม ก็ถ้ามีปัญหาอะไร ลองมาสอบถามและลองใช้บริการก่อนได้นะครับผมถ้าผมบริการอย่างถูกต้อง ก็ชำระด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ See ya Kaiyo แล้วเจอกันครับ